สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการนำเว็บแอปไปใช้งานอย่างไรไม่ให้มีแถบสีเทาด้านบนนะครับหรือว่าไม่ให้แสดง แถบสีเทาสองบรรทัดนี้นะครับในเว็บแอปของเรานะครับโดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดแม้แต่ตัวเดียวนะครับ วิธีการทำอย่างนี้ครับอันดับแรกเลยนะครับเมื่อเราทำการปรับปรุงแก้ไขโค้ดของเรานะครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ให้มาที่เมนูนี้นะครับการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เมนูตรงกลางนะครับ จัดการการทำให้ใช้งานได้คลิกเข้าไป จากนั้นให้คลิกไปที่ดินสอนะครับ แล้วคลิกตรงสามเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วเลือกเวอร์ชันใหม่ครับ แล้วทำการคลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับวิธีนี้จะเป็นการอัปเดตข้อมูลหรือว่าอัปเดตโค้ดล่าสุดของเรานะครับ เมื่อมีการปรับปรุงอีกก็ให้ทำวิธีเดียวกันนะครับเวอร์ชันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับแต่ลิงก์ที่เราได้คือลิงก์เดิมนะครับและให้เราระมัดระวังเรื่องการนำลิงก์ไปใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีคำว่าคัดลอกอยู่สามจุดนะครับหลายๆคนก็เห็นคัดลอกก็คลิกเลยนะครับพอเอาไปใช้ปรากฏว่าทำไมมันเปิดไม่ได้นะครับลิงก์ที่เราจะเอาไปใช้งานจริงนะครับชื่อว่าเว็บแอป ยู อาร์ แอล ตรงนี้ตรงกลางนี้แหละนะครับเวลาเอาเมาส์ชี้นะสังเกตขวามือสุดมันจะเป็น slash exec นะครับ ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับเพื่อนำไปใช้งานจริงนะครับคลิกคัดลอกแบบนี้เลยนะครับกดเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นเสร็จนะครับให้เราเปิดไปที่เก้าจุดนะครับอ่าเราจะเปิดเก้าจุดตรงนี้ตอนไหนก็ได้นะครับจะอยู่ตอนที่เปิด Google Drive มาก็เห็นเก้าจุดนะครับอยู่ในสคริปต์เราก็เห็นเก้าจุดอันเดียวกันนะครับตัวไหนก็ได้นะครับคลิกได้เลยแบบนี้ เสร็จแล้วให้ไปที่ Google Drive นะครับคลิกไปที่ Google Drive จากนั้นไปที่ใหม่นะครับ แล้วไปที่เพิ่มเติม นะฮะแล้วก็เลื่อนมาที่ตรงนี้ครับ Google Site ครับคลิกเข้าไปที่ Google Site นะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นนะครับตรงแบนเนอร์ด้านบนเนี้ยไม่เอานะครับให้คลิกตรงนี้ครับ ลบส่วนหัวครับคลิกไปเลยนะครับ จากนั้นระบุนะครับเว็บแอปของเรานะครับเป็นเว็บแอปเกี่ยวกับอะไรนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมจะเป็นเว็บแอปนะครับ สำหรับสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าสร้าง คิว อาร์ Code นะครับ เว็บแอป สร้าง นะครับ คิว อาร์ Code แบบนี้นะครับเราก็กำหนดชื่อไปนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับให้มาที่เมนูฝังตรงนี้นะครับหรือดับเบิลคลิกที่หน้าจอเลยก็ได้ครับดับเบิลคลิกขึ้นมาปั๊บมันจะเกิดวงกลมขึ้นมานะครับเป็นเมนูแบบนี้ นะครับแล้วก็คลิกไปที่สัญลักษณ์นี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นวาง ยู อาร์ แอล ที่เราก๊อปมาจากเว็บแอปเมื่อสักครู่นี้ Ctrl V ลงไปนะครับลิงก์ท้ายสุดจะเป็น slash exec แบบนี้นะครับเช็คดีๆ จากนั้นกดปุ่มแทรกครับ พอกดปุ่มแทรกเสร็จนะครับ ให้ขยายนะครับกรอบนี้ให้เต็มจอไปเลยนะครับ จะมีทั้งหมด สิบสอง คอลัมน์นะครับ เป็น responsive นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับความสูงนะครับก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ว่าเว็บแอปของเรานั้นอ่ะเรามีข้อมูลนะครับมากน้อยนะครับแบบไหนเราก็สามารถที่จะ ย่อขยายหรือว่ายืดนะครับ ให้มันเหมาะสมนะครับกับหน้าจอของเรานะครับ แบบนี้ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็จะได้เป็นเว็บแอปที่จะไม่เจอแถบสีเทาได้แล้วนะครับ วิธีการนำไปใช้งานหลังจากที่ทำแบบนี้ทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มาที่รูปคนบวกตรงนี้นะครับ คลิก เสร็จแล้วนะครับให้มานะครับเปลี่ยนตรงนี้ข้างล่างนี้นะครับ เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็นะครับข้างล่างอีกนะครับ เช็คว่าเป็นสาธารณะหรือยังนะครับ ถ้าเป็นสาธารณะแบบนี้ก็คือโอเคแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่เป็นสาธารณะนะครับ คนอื่นจะเข้ามาดูนะครับ เว็บแอปของเราไม่ได้นะครับ จากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ เป็นสาธารณะแล้ว อันที่สองก็ให้มาที่เผยแพร่ตรงนี้ครับ คลิกครับ จากนั้นนะครับที่อยู่เว็บนะครับ ให้เรากำหนดชื่อที่อยู่เว็บลงไปเองนะครับ ซึ่งชื่อนี้จะต้องไม่ซ้ำกับใครนั่นเองนะครับ เช่นตอนนี้ผมจะทำเรื่อง คิว อาร์ code นะครับ ผมก็จะเป็นที่อยู่เว็บ ผมก็จะพิมพ์คำว่า คิว อาร์ code นะฮะ แบบนี้ นะฮะ สังเกตว่านะครับ ถ้ามันซ้ำกับคนอื่น มันจะขึ้นกรอบสีแดงนะครับ ก็บอกว่ามีคนใช้แล้วนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ถ้ามันผ่านมันก็จะมีวงกลมตัวนี้นะครับ อ่ะผมก็จะอาจจะเพิ่มเข้าไปเป็น นะครับ create นะมีไหมมีคนใช้หรือยัง อ่ามีคนใช้แล้วนะครับ ขีดได้ไหม อ่ามีคนใช้แล้วอ่ะเอาอีกนะครับ generate นะครับ ตรงนี้ต้องไม่ซ้ำกับใครจริงๆนะฮะ อ่ามีคนใช้แล้วอีก เอาโอเค ผมจะเอาเป็น คิว อาร์ code สองศูนย์สองสอง อ่าได้แล้วนะครับ บางทีสั้นๆก็ใช้ได้นะครับ บางทียาวๆก็ซ้ำๆๆก็มีนะครับ ก็ลอง ใช้ชื่อบวกตัวเลขดูนะครับ เราก็จะได้วิธีการนะครับเผยแพร่ได้นะครับ ถ้าเกิดวงกลมเครื่องหมายถูกนี่คือใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว ท่านก็กดปุ่มเผยแพร่เลยครับ กดเผยแพร่ครับ พอเผยแพร่เสร็จนะครับ เวลาที่นะครับท่านจะนะครับนำไปใช้งานนะครับ ท่านก็มากดนะครับ ตรงนี้ดูก่อนนะครับ ดูก่อนนะครับ ดูว่าเว็บไซต์ที่เราสร้างแถบสีเทามันหายจริงหรือเปล่านะครับ คลิกครับ ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ครับ เนี่ย นะครับนี่ครับแถบสีเทาหายแล้วนะครับเนี่ยพอเราเอาลิงก์นี้ไปให้คนอื่นเนี่ยนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะดูไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าหน้าแรกเนี่ยนะครับ มันเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็มาแก้ครับกลับมาแก้นิดนึงนะครับ ให้มาที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ คลิกมาที่หน้าเว็บนะครับเนี่ยมันเอาคำนี้ไปใช้ ท่านก็ไปที่ สาม จุดครับ ไปที่ สาม จุด และไปที่คำว่าคุณสมบัตินะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นให้ไปที่ขั้นสูงครับ ตรงนี้นะครับขั้นสูง และให้พิมพ์นะครับ home ไปเลยนะครับ พิมพ์คำว่า home จากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้นครับ พอเสร็จสิ้นเสร็จให้กดเผยแพร่ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ นะวิธีการเผยแพร่ทุกครั้งที่มีการแก้ไขนะครับ ให้เผยแพร่ใหม่ทุกครั้งนะครับ แล้วก็กดเผยแพร่ตรงนี้ครับ คลิกครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเรามานะครับทำแบบนี้ทุกอย่างพร้อมจะใช้งานนะครับ จะส่งลิงก์ให้คนอื่นนะครับ เข้าเว็บนี้ทำยังไงนะครับเนี่ยท่านมากดรูปลิงก์ตรงนี้ครับ คลิกที่ลิงก์นะครับเนี่ยมันจะได้ลิงก์ตัวนี้ขึ้นมา ท่านก็คัดลอกลิงก์เลยครับ คัดลอกลิงก์อ่าโอเค พอคัดลอกลิงก์เสร็จอ่าผมจะทดสอบนะครับ ส่งไปให้คนอื่นที่ไม่ใครใครก็ไม่รู้แหละนะครับ ไม่ระบุตัวตนนะครับ ได้รับลิงก์แล้วเขาจะเปิดเว็บของเราเป็นยังไงนะครับอ่ะได้รับลิงก์นี้กด enter เลยนะครับ พอเขากด enter เสร็จเห็นไหมครับ ก็จะเปิดเว็บแอปของเราขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เนียนเลยครับเห็นไหมฮะไม่มีแถบสีเทาไม่มีไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็มากรอกข้อมูลได้เลยนะครับอ่าใส่ข้อมูลเข้าไปครับ ครูอภิวัฒน์นะครับ สอนสร้างสื่อนะครับ กรอก คิว อาร์ Code อ่าคลิกสร้าง คิว อาร์ Code เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเขาก็ได้ตัวนี้ไปใช้งานเลยนะครับ คลิกขวาบันทึกภาพอะไรก็ว่าไป หรือใส่คำแนะนำลงไปก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้คือวิธีการนะครับซ่อนแถบสีเทาหรือว่าปิดแถบสีเทาแล้วก็นำไปใช้นะครับ เว็บแอปของเราโดยไม่ต้องไปเขียนโค้ดปิดเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ